สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับของตัววิดีโอ TikTok นะครับเนาะถ้าใครนะครับไม่มียอดแชร์ขึ้นเลยนะครับ หรือว่าโดน TikTok ปิดกั้นเอาไว้นะครับ สามารถเพิ่มไปได้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดฟีดของ TikTok นะครับทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับโดยเว็บไซต์ตัวนี้เลยครับที่ชื่อว่าเกมโซเชียลนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับจะเป็นการให้บริการโซเชียลมีเดียนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันยังไงเนาะสามารถกดลิงก์ที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ มันจะเข้าสู่เว็บไซต์ทันทีให้เรานะครับกดคำว่าสมัครใช้งานนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้เรากรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลนะครับรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็กรอกให้ครบถ้วนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นการสมัครใช้งาน เมื่อเราสมัครแล้วนะครับ ก็ให้ลงชื่อใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อลงชื่อเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับมาเลือกหัวข้อหมวดหมู่เนาะเราจะมาทำแพลตฟอร์มอะไรนะครับ เลือกได้เลยเนาะอ่ามันจะเป็น Facebook นะครับ TikTok นะครับ ไอ จี YouTube นะครับ Shopee นะครับ วี เค ไลน์ การเพิ่มวิดีโอนะครับของ Google นะครับโฆษณาติดหน้าแรกอะไรก็ว่าไปอ่า Telegram แล้วก็ Twitter นะครับแพลตฟอร์มอื่นๆมากมายนะครับที่อยู่ด้านล่างก็สามารถเลือกได้เหมือนกันอ่าสามารถเลือกได้เลยนะครับเขาเขียนตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับ เราจะมาเพิ่มอะไรเนาะอย่างผมนะครับก็จะไปเพิ่มยอดแชร์นะครับของ TikTok อ่าแล้วเติมบริการบริการนะครับ ก็เลือก rate ราคาที่ทุกคนอ่าพึงพอใจได้เลยนะครับเนาะก็ให้เลือกดูดีๆนะครับ แล้วก็อ่านด้านขวามือตรงนี้ด้วยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ละกันนะครับ ต่อไปจะเป็นลิงก์ลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เรานะครับไปที่คลิปวิดีโอนะครับของเรากดไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปวางแค่นี้เองนะครับจำนวนนะครับยอดแชร์ที่ต้องการจะเพิ่มคือเท่าไหร่เนาะขั้นต่ำอยู่ที่สิบนะครับสูงสุดก็หลักล้านอ่าเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูสักสิบละกันอ่าพอค่าใช้จ่ายขึ้นมากดคำว่าสั่งซื้อได้เลย ตัวระบบนะครับจะเขียนทันทีว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดแชร์เพิ่มขึ้นอ่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับน้องเพียงเท่านี้เองอ่าเราก็สามารถปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับน้องไม่ต้องเปิดไว้ก็ได้นะครับแล้วเราก็จะไปดูที่หัวข้อประกันซื้อกันอ่าประกันสั่งซื้อตัวนี้นะครับก็จะมีเขียนอย่างชัดเจนนะครับ เขียนว่าออเดอร์ใหม่ของคุณนะครับก็คือเลขออเดอร์ตัวนี้นั่นเองเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับมีหน้าที่อะไรนะครับเอาไว้แจ้งแอดมินนะครับถ้าหากว่าอ่ายอดไม่ขึ้นนะครับยอดขึ้นล่าช้านะครับเราจะสอบถามกันด้วยเลขออเดอร์นี้เนาะเราสามารถคัดลอกนะครับแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าแจ้งกันยังไงเนาะอาจจะมีหัวข้อนะครับรอดำเนินการนะครับค่าบริการนะครับบริการแล้วก็หัวข้อลิงก์บอกเราอย่างชัดเจนหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับการเติมเงินนะครับก็หลักๆจะมีอยู่สามช่องทางนะครับจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ TrueMoney Wallet นะครับคริปโตนะครับหรือว่า ยู เอส ดี ที นะครับอ่าแล้วจะเป็น TrueMoney Wallet นะครับก็จะมีนะครับจำนวนยอดเงินเนาะร้อยละสองบาทนั่นเองนะครับให้เราทำการกดคำว่าเติมเงินตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ทำการใส่เบอร์นะครับใส่รหัส โอ ที พี ของเราได้เลยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวจะมีรหัส โอ ที พี เข้าไปเนาะอ่าแล้วก็จะมีนะครับเป็นคำแนะนำนะครับของคริปโตนะครับก็อ่านคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับก็จะมีการสอนแปลงอยู่นะครับในการเติมเข้าสู่เว็บไซต์อ่าถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกยอดเงินตรงนี้นะครับกดคำว่าเติมเงินนะครับมันก็จะมีหน้าต่างสแกนขึ้นมาแบบนี้เลยให้เราทำการสแกนนะครับเดี๋ยวยอดเงินจะเด้งเข้าให้อัตโนมัตินะครับเนาะอ่าภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวยอดก็จะเด้งให้เลยนะครับอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะที่มาสอนก็คือการติดต่อแอดมินนะครับเนาะการติดต่อแอดมินตัวนี้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่อ่าสองช่องทางนะครับจะเป็นช่องทางไลน์นะครับอ่าแล้วก็จะเป็นทางตั๋วตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนไลน์ก่อนนะครับอ่าก็ตัวนี้นะครับก็จะมี ทีม support นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทาง ไลน์ โอ เอ นะครับ เราสามารถคัดลอกอ่าตัวนี้นะครับ ไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ แอด เคมโซเชียล นะครับ หรือไม่ก็กดตรงรูปไลน์อ่าให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ มันก็จะขึ้นไลน์นั่นเองนะครับเนาะอ่าสามารถสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่าและช่องทางตั๋วนะครับ ก็คือการติดต่อแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ให้เรานะครับอ่าเลือกก่อนนะครับ เราจะมาเลือกของออเดอร์นะครับ หรือว่าการชำระเงินหรืออื่นๆนะครับ เราก็เลือกได้เลยเนาะทั้งสามสามอย่างเลยอ่าแล้วก็แจ้งปัญหานะครับ เกี่ยวกับออเดอร์เรามาแจ้งอะไร ขอเรื่องความเร็วนะครับ ขอเติมยอด หรือว่าขอยกเลิกนะครับอ่าอย่างผมก็จะมาขอเรื่องความเร็วเนาะ และเลขออเดอร์นะครับ ก็ไปเอาตรงหัวข้อประกันสั่งซื้อนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ที่ตัวหนังสือส้มๆเนาะอ่าให้เราทำการใส่เลขตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ข้อความ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ว่าขอเรื่องความเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครมาหัวข้ออื่นๆก็สามารถสอบถามได้เลยแล้วก็ตรงตัวเนาะอ่าเดี๋ยวทางแอดมินนะครับเขาจะตอบกับด้านขวามือตรงนี้นะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับอ่า เราก็สามารถสอบถามได้ในส่วนนี้ด้วยอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการคืนยอดเงินนะครับเนาะการคืนยอดเงินตัวนี้นะครับ ถ้าออเดอร์ไหนนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วระบบก็ตีกลับยอดเข้ามานะครับอ่าเราก็สามารถดูเลขออเดอร์นะครับได้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่คืนมาคือเท่าไหร่นะครับ สถานะนะครับ คือบางส่วนหรือว่ายกเลิกนะครับ ถ้าขึ้นมายกเลิกแล้วนี่คือจะได้เงินเต็มจำนวนเนาะ ถ้าขึ้นบางส่วนก็คือจะได้บางส่วนคืนมานะครับอ่าเราจะมีวันที่และเวลานะครับ ตรงนี้นะครับเนาะในการคืนยอดเงินวันไหนนะครับออเดอร์อะไรบอกอย่างชัดเจนอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ ก็มีซีรีส์หนังจีนด้วยนะครับเนาะตัวนี้นะครับก็ต้องใช้สิทธิ์นะครับกรุณาใช้ขั้นต่ำห้าร้อยบาทเนาะเพื่อปลดล็อกอ่ารับชมนะครับ อันนี้ผมใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทแล้วก็เหลือสี่ร้อยนะครับ ก็สามารถดูซีรีส์ได้นะครับอ่าก็ใช้ครบห้าร้อยเนาะตัวนี้อ่าแล้วข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อแนะนำเพื่อนนะครับ ลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับของใครของมันเราสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับส่งไปเพื่อนคนที่สนใจปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นนะครับสมัครเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบบนี้เลยอ่า ก็หมดแล้วนะครับในการสอนใช้งานเว็บไซต์เคมโซเชียลนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูยอดกันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็นสิบแบบนี้เลยนะครับเนาะอย่างที่ปั๊มไปนะครับอ่าถ้าใครน่าสนใจนะปั้มแชร์ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับหรือปั๊มแรงต่างนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์มอ่า TikTok นะครับเว็บไซต์ตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสามารถกดมาได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ